วันนี้เราจะมากินจิ้มจุ่มกันนะคะ ก็จะมีสถานที่ให้เราได้นั่ง ผ่อนคลายนะคะ ติดริมน้ำตรงนี้นะคะ วันนี้ก็พาครอบครัวมา กินจิ้มจุ่มกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะสายรุ้งกับครอบครัวก็อยู่กันที่ร้านอิ่มอร่อยนะคะ อยู่ที่สนามฝึกกอล์ฟนะคะ กองพันหน่วยที่สองนะคะ ที่ค่ายสุรนารีค่ะทุกคน วันนี้เรามากินมื้อเที่ยงกันนะคะ ที่นี่ค่ะ เมนูก็จะเป็นแบบอาหารแนวแซ่บๆนะคะ สไตล์อีสานนะคะ จิ้มจุ่มนะคะ มียำไส้ตัน ยำหอยแครงนะคะ คอหมูย่าง แล้วก็ส้มตำค่ะ นะคะ มาแซ่บๆด้วยกันนะคะทุกคน แซ่บๆค่ะ
มาแล้ว อันนี้เป็นฮัสกี้
ไม่ใช่
หอมน้ำ
โอ้โห
แบบน้ำซุปแบบออกแนวแบบ
ฮัสกี้ฮัสกี้
แซ่บๆนี่
เฮ้ย
ออกของ
บรรยากาศดีมาก มีเตาถ่าน
โต๊ะไหนมีลงอีกมา
หอมๆมีหม้อดิน เนี่ย น้ำซุปแสนอร่อยน่ากินค่ะทุกคน
แกจะงับขาฉันไหมเนี่ย
อันนี้ก็จะมีคอหมูย่าง ตามผสม
แล้วก็ใส่นี่อย่าเพิ่ง
ยำหอยแครง แล้วก็ยำไส้ตันนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ กับข้าวเหนียวร้อนๆค่ะ
เราเปิด
โค้กนี่แล้วก็มีนี่ค่ะโอ้โห
เอายำหอยก่อนเดี๋ยวเซ็ง
สารพัดผักกันเลยทีเดียว
ยำหอยน่าจะ
ไปกินกันเลย
เราเปิดด้วย
แซมเปิดด้วย
น้อยไป
คอหมูย่าง
อือหือ ชิ้นเขาใหญ่มาก
ทีละชิ้นก็ได้
มีกล้องนะ
คำโตๆฮะ
เดี๋ยวน้ำจิ้ม
อื้อหือ แจ่วแรงๆลุยฮะ
อืม
เผ็ด
อืม
เป็นไงบ้าง สุดๆข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง
หมูก็จะมีความนุ่ม น้ำจิ้มแจ่วเค็ม
เค็ม
เข้ากันมาก
เออ
เหนียวฮะ
ข้าวเหนียว โอ้โห
อืม
น่ากินมากยำไส้ตัน อันนี้คือ ยำหอยแครงนะคะ
โอ้ใส่
ส่วนอันเนี้ย ตำผสม
โอ้
จวดจ้ะ
ชิมปักเจหน่อยคุณแม่
อือหือ
ครับผมนี่
หอมปลาร้านัวๆ
เส้นเส้นมันอยู่นะ
อันนี้จานนี้คอหมูย่างค่ะทุกคน คอหมูย่างชิ้นโตๆ หมูชิ้นใหญ่ๆ
อืม
กินกับน้ำจิ้มแจ่ว
กินแล้วก็ไปกินกับของ
จิ้มแจ่วแบบ
ต่างประเทศของไทยเราอร่อย
อือหือ ฉ่ำๆ จุซี่ ข้าวเหนียวร้อนๆ
อุ้ย แย่งกันเลย
เดี๋ยวเราจะชิมน้ำซุป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่น้ำซุปไม่ใช่น้ำซุป
จิ้มจุ่มก่อนที่ยังไม่ได้ใส่ใส่เอ น้ำจิ้มนะคะ อืมน้ำซุปเปล่าๆเลยยังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มก็จะเป็นแบบว่า กลิ่นหอมตะไคร้เนาะ หอมกลิ่นตะไคร้หอมหอม สดชื่นโล่งจมูกมากๆค่ะทุกคน เราก็จะต้องเติมนี่ค่ะน้ำจิ้มแจ่วลงไป
สามพอ
ต้องไปก่อน ลองชิมน้ำดูว่าจะอร่อยไหมคะ อืม โห ใส่น้ำจิ้มแจ่วลงไปแบบ ฟินเลยค่ะทุกคน
อันนี้คือมามาตามคำขอของพ่อนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพ่อนะคะ พ่อก็อยากกิน
น้ำหน่อย ฮะ ช้อนหนึ่งนะ
จิ้มจุ่มแจ่วฮ้อน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
ลมดีบรรยากาศดีดีแล้วบอก
ถือว่าโชคดี
อืม
มันมีเมฆฝนมา
ปลาเยอะมากเลย น้ำใสมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยว
พาไปชมปลา
ปลามันก็เลยมาอยู่ในตรงนี้
วันนี้เป็นวันพ่อนะคะ ก็ขออวยพรให้กับคุณพ่อทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคนวันนี้ ครอบครัวของสายรุ้งก็พาพ่อนะคะ มากินคุณพ่อของเด็กๆนะคะ มากินอาหารที่นี่นะคะ แล้วก็ เป็นความสุขที่มากินอาหารร่วมกันกับครอบครัวนะคะ ก็ขอให้ทุกครอบครัวมีความสุขเหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอให้คุณพ่อทุกคนนะคะ มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับช่อง Sairung Family Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ